ครอบครัวอยู่ที่บ้านตระแบกน้อยด้วยครับก็ขอบคุณใจรักสุดเขาสติมาวิทย์แล้วก็ทีมงานของคุณสันติมากันเยอะเลยฝ่ายแดงครับแล้วก็ทีมงาน จากบ้านนะครับโดนอง ทีมงานสอเกียรติเตือนสติ จากแสนพันธ์ ตำบลลำดวนกระสังบุรีรัมย์ ทีมมาจากตำบลนาดี ยกทีมเชียร์น้ำเงิน อีกสองยกอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับดูการแก้เกม ทั้งคู่ผ่านมวยรอบมาแล้วครับ ผ่านมวยรอบต้นรอบภูมิใจไทยหัวใจช้างมาแล้ว หวังเชื่อมกับพันเอกและจากนั้นก็ดูมวยรอบกันเลย ติดตามชมกัน ยกสี่ครับ แฟนๆดูกันต่อครับ ดูจังหวะของใคร ใครจะเหนือกว่ากันนี่ วันนี้ก็มากันเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ทวี ท้ออนันตาจะเป็นพงพันนิยมพง อาจารย์พิทักษ์จักรนะครับก็มากันครบทีม แล้วก็ผู้สื่อข่าวไม่ว่าจะเป็นคุณพิมวยสยาม หรือจะเป็น ภาวะนอนเสกสันมิตรรุ่งวิทยาแล้วก็จากวิธี ประจำการเหมือนเดิมครับ เอฟ ซี มากันมากมายครับมากันมากมายทีเดียวครับ ติดตามรับชมกัน ดูกันสดๆกับการเรียนเมืองช้าง ยังคะแนนเหลือมวยอีก หกคู่ครับ ท่านที่ อยากจะออกมาครับทันครับทัน ทันแน่นอน วงในครับวงในทันทีได้เปรียบหนักกว่าครับวงในครับ เอาใจแสดงกว่า นักชกลูกหลานสุรินทร์ สุรินทร์เจอกันซ้าย ของไก่ชนเตะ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 คานี่ครับโอ้โหอ้าวดูครับดูดูปลายปลายท้ายๆครับเป็นยังไงครับตอนนี้ ปลายปลายยกสี่ครับ ไก่ชนมีเตะครับเตะเตะซ้ายยาวๆอ่านี่ครับโอ้โหเอาเอาละยกสี่ครับเร่งเร่งมาเดียวครับไก่ชนครับไก่ชนเริ่มเร่งมาทีเดียว อลังการนี่ก็พยายามรอรอบวกรอสวนอยู่ครับ เออ เอาละเอาละแข้งซ้ายแข้งซ้ายของไก่ชน จากบ้านโดนอง ขวาของอลังการว่ายังไงหมดยกสี่โอ้ ถือว่าบีบบีบหัวใจครับพลิกไปพลิกมาครับพลิกไปพลิก